สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ Sirin อยู่บนห้องนอนนะคะ เด็กๆลงไปกินอาหารเช้ากันแล้ว เราจะมีเซอร์ไพรส์ให้เจ้าโนเอนะคะ เราจะพาเจ้าโนเอไปดูฮอกกี้น้ำแข็งกัน เจ้าโนเออยากไปดูมาก เพราะว่า Sirin กับพ่อเลี้ยงเคยไปดูฮอกกี้กัน เป็นกีฬาที่มันน่ะ ยิ่งดูก็ยิ่งมัน มันสนุก มันตื่นเต้นและเทคนิคการเล่นเขาดีมาก Sirin ชอบมาก ก็พูดจนเจ้าโนเออยากไป พอมีแข่งใหญ่ๆที่ในตัวเมืองนะคะ เวลา Sirin กับพ่อเลี้ยงไม่ตรงกัน ก็เลยไม่ได้ไปสักที วันนี้ได้โอกาสละ เราจะไปกันแต่เราจะไม่บอกเขา เราจะไปบอกเขาที่หน้างานเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าลูกอ่ะจะเป็นยังไง เช้านี้ Sirin จะทำงาน ทำงานเสร็จแล้วเลิกงานก็เย็น แล้วเราก็แต่งตัวไปเลย แข่งคืนนี้มี 2 ทุ่มค่ะ แล้ววันนี้นะคะหม่าม้าไม่ได้ไปด้วยนะคะหม่าม้าจะไปอีกรอบหนึ่งเพราะว่าหม่าม้าเขาเหนื่อยนะคะ <laughs> ไปดูรอบนี้ก่อนเนาะไปค่ะ
มาม่ามีอะไรจะบอกเอมม่า
Mhm.
แต่เอมม่าห้ามบอกน้องนะ
Pourquoi?
เซอร์ไพรส์
Mhm.
ไม่บอกน้องนะ
Mhm.
เก็บไว้เก็บไว้ มามีquelque chose โนเอเปิดซิปดู
C'est comme ça.
ซิปตรงนี้ เออ
Tu
นั่นแหละ เปิดดูซิ C'est surprise ce soir.
Pas compris. C'est des places pour aller voir le hockey.
เออดีไหม
Moi, je pensais
Hein?
Trois personnes. Ah non, quatre.
Que trois?
Bisous ป๊าป๊ายัง
Ça va, tu veux?
หมาน้อยโนเอเคยดูไหม
Ici, je suis pas sûr.
โอ้ยโนเอดีใจ โอ้ยโนเอดีใจหมาน้อยหมาน้อยของแม่โอ้
C'est tout de suite.
ย Tout de suite.
Tout de suite. Tout de suite maintenant.
โอ้ยหมาน้อยหมาน้อย จริง ๆ นะเนี่ย ดูซิเสร็จละดัดวันไหนกี่โมงดูก่อน วันนี้หรือเปล่า
C'est pour ça qu'ils veulent pas dire pourquoi vous payez.
เมื่อกี้เขาโยนตุ๊กตาลงไปเพราะว่า
L'ouverture du score pour les Gothiques, un but inscrit par le numéro 83, Dani.
เดี๋ยวค่อยไปเล่าให้ฟังเนาะหลังแข่งเสียงดัง ไปไหนแล้วคนนั้นน่ะ
พ่อไปแล้ว พ่อไปแล้ว
หนูจะจับมือไหม หนาวมาก หนูเอ้ย ตอนนี้นะคะ อากาศ-1 ถึง 2 องศา ตอนนี้กี่โมงแล้วป๊าม้า Quelle heure il est? Oh, qu'est-ce qu'on mange alors? เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อน ตอนนี้ 22 heures เหรอ 4 ทุ่ม 50 นาทีแล้ว เราไปหาอะไรกินดูก่อนว่ามีร้านอะไรขายไหม ถ้าไม่มีก็กลับบ้านกินมาม่า
ไม่
<laughs> ถ้ามีก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินเนาะ แฮมเบอร์เกอร์
On veut les chips.
Les arbitres de cette soirée seront messieurs Marcelo Delay et Dominique Damouche.